ไปต่อกันที่พระเอกหนุ่มมาริโอ้เมาเลอร์นะคะ ที่ก็บอกว่าไม่ได้ห้ามแฟนสาวจันจิให้แต่งตัวเซ็กซี่น้อยลงนะคะ หลังจากที่เธอถูกคอมเมนต์คุกคามทางเพศค่ะ ซึ่งพี่โอก็บอกเลยนะคะว่าก็ไปห้ามคนคิดไม่ดีไม่ได้ค่ะ ก่อนหน้านี้สาวจันจิจันจิรานะคะ ออกอาการหน่อยค่ะ หลังมีมือดีในโซเชียลนำรูปไปทำไม่ดีส่อไปในทางคุกคามทางเพศค่ะ ล่าสุดหวานใจอย่างพระเอกหนุ่มมาริโอ้เมาเลอร์ออกงานนะคะ ก็เลยต้องถามถึงเรื่องนี้กันสักหน่อย งานนี้เจ้าตัวก็เผยค่ะว่าจันจิเนี่ยต้องทำงานคงจะไปห้ามคนที่คิดไม่ดีไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ห้ามให้ฝ่ายหญิงลดเซ็กซี่ลงด้วยค่ะ
ผมว่าเดี๋ยวนี้มันก็เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะครับก็ก็ต้องระมัดระวังครับแล้วก็พยายามแบบอย่าแบบ เอาใจไปอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าเขาเขาคิดไม่ดีเราก็บางทีเราไปห้ามความคิด ที่ไม่ดีไม่ได้อะไรเงี้ยน้องก็มีกังวลแหละครับเขาก็มีเครียดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่เขาก็เขาก็ไม่ค่อยได้บอกผมนะครับแต่ก็ผมก็รู้ว่ามันเขาก็มีเครียดบ้างครับบอกเขาอย่าไปคิดมากเราทำงานที่เรารักอะครับเราเราเราทำงานของเราก็อย่าไปสนใจคนที่เขาคิดไม่ดีอะไรเงี้ยที่น้องเขาลงมันก็เป็นรูปแบบเซ็กซี่ประมาณนึงอะครับมันไม่ได้ถึงขนาดที่แบบเออคน จะเอาไปแบบทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกไม่ควรนะครับเราไม่ได้ห้ามครับเป็นสิทธิ์ของเขา